ดึกแผล
พาโต๊ะเที่ยววันเกิดก่อนออกเดินทางเราถ่ายตังค์เด็กๆก่อนเพื่อเติมน้ำมันหลังจากนั้นก็แวะเซเว่นให้โต๊ะเลี้ยงขนมก่อน
หลังก็
<laughs> แรงไม่มีหย่อนเต้นโพไซดอนกับวัยรุ่นก่อนป๊อปปั๊บโอ้โหแล้วเราก็ออกเดินทางต่อเนื่องไปครับตอนนี้ก็แวะซื้อส้มตำก่อนสักครู่เพราะการเดินทางครั้งนี้เราจะร่วมแชร์กันไม่ว่าจะเป็นอาหงอาหารครับนี่ครับโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยครับแต่ว่าอันนี้เป็น
ครู่
footage ตอนผมไปเชียงใหม่นะ <laughs> โอเคเราเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับปาลีฟสามีแม่เงาสุดน่ารักครับผมก็ช่วยกันยกของขึ้นไปเตรียมเพื่อทำอาหารนี่ครับและ signature ของเรานี่ครับคือเนื้อจิมินจีฟานครับที่เน่าเสียครับแล้วก็มากิน <laughs> หยอกเล่นนะเนี่ยอาหารเต็มไปหมดครับมีทั้งลูกชิ้นไก่ทอดตามที่เราซื้อมาก็ช่วยกันแชร์
ส้ม และที่เด็ดกว่านี้ก็คือ
อยากรู้มากๆทำยังไงถึงจะอายุยืนนานแบบโต๊ะ
ต้อง กี่ขวบเนี่ย
หกสิบขวบปี
หกสิบขวบและแชร์
ห้าสิบเก้าขวบปี
แชร์ โต๊ะหลอกเด็กเฉยเลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมถึงอมตะ
อ่า นั่นกินเด็ก <laughs> โอ้โหดู
ได้คำตอบจากโต๊ะเสร็จผมก็ไปหาคำตอบของผมบ้าง <laughs> หยอกนะผมไปหาเล่นน้ำกันต่อครับเป็นล่องแก่งนะครับก็ไปลุยเจอกับบังหมัดคลองตันเวอร์ชันอินเดีย
ครับ
พูดคุยกันเสร็จก็ลงไปเล่นสไลเดอร์กับดีมนะครับผมยังไม่ทันได้ถามเลยลงไปสไลเดอร์ทั้งคู่โอ้โหหลังแทบหัก
และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นทุกคนครับไม่น่าเชื่อครับขนาดเรือจะล่มไปแล้วครับแล้วเราจะไปเหลืออะไรครับทุกคน
ขึ้น แล้วถ้าคุณอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปรอดูคลิปเต็มช่องแดงวันที่สิบหกสิงหานี้ครับ
รอ